สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไมซุงค่ะ วันนี้แม่กับน้องบอลก็มาที่โซนดอกปาร์คนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็มานั่งอยู่ตรงที่ ใกล้ๆสี่แยกนี่นะคะ เราจะไปซื้อของ เพราะน้องบอลจะไปหาคุณย่านะคะ ก็เลยซื้อนมซื้อขนมหวานหรือว่าน้ำหวานนี้ให้คุณย่าน้องบอลนะคะ ทุกคน ซึ่งนานนานนานๆน้องบอลได้ไปทีหนึ่ง เราจะไปหาของในท็อปกันนะคะ ทุกคน ก็ให้ทุกคนเห็นบรรยากาศ ตอนนี้ก็ประมาณทุ่มกว่าแล้วนะคะ ทุกคน แม่ก็กำลังเดินไปที่ท็อปนะคะ เราจะไปซื้อของในท็อป เราต้องพกกระเป๋าผ้ามาด้วยนะคะ เพราะว่าในท็อปมันไม่มีกระเป๋าเขามันไม่มีถุงให้ ถ้าเราซื้อของเราก็ต้องพกมาเองนะคะ เราไปซื้อของกันเลย เราก็สอนสอนน้องบอลนะคะ เวลาไปหาผู้หลักผู้ใหญ่อย่างนี้ แล้วก็ซื้อของติดไม้ติดมือไปนะคะ เด็กๆมันไม่รู้เรื่องหรอกนะคะ เราเป็นผู้ใหญ่เราก็ต้องสอนนะคะ นางเดินนำไปแล้ว ซึ่งเราก็จะเข้าไปในท็อปแล้วนะคะ ทุกคน โอ้โอ้น้องบอล น้อง น้องบอลครับ น้องบอลไปเอาตะกร้ามาอันนึงลูกตะกร้าอยู่ตรงนี้อ๋อนี่นี่ตรงนี้ก็มี เอาตะกร้าใส่ของก่อนนะคะ ซึ่งคุณย่าของน้องบอลนี่ทานเจเนาะทุกคน ทานเจตลอด แล้วก็ถ้าซื้อนมแล้วก็ต้องซื้อแบบดีน่าอย่างนี้นะคะ ดีน่าหรือว่าแลคตาซอยอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็น้ำผลไม้ เดี๋ยวคุณแม่หาของก่อนนะคะ จะซื้ออะไรให้คุณย่าของน้องบอลนะคะ นี่เหล็กชาย เหล็กชาย โตแล้วก็ยังเล่นอีกนะคะ ทุกคน เห็นไหม มันไม่ใช่เล็กๆแล้วนะ ไปเนอะนี่นะคะ ทุกคน คุณแม่ก็จะจะเลือกแบบนี้ เพราะว่าคุณย่าของน้องบอลนี่ บางครั้งเขาก็ตอนเย็นไม่กินข้าวเนาะ เอาอันนี้ใส่นมนะคะ เอานี้ไปถุงหนึ่งนะคะ ทุกคน ซึ่งมันมีประโยชน์เนาะ ได้แล้วหนึ่งอย่าง ถ้าเป็นนม นมอัลมอนด์หรือนมอะไรก็ได้นะคะทุกคนที่ไม่ใช่ มีแพมเพิร์ส เหมาะสำหรับ แม่ลูกอ่อน เหมาะสำหรับเบบีน้อย แม่จะเอาอะไรให้อีกอย่างหนึ่งจะเอานมนะคะทุกคน ก็ เอาดีน่าดีกว่านะ ดีน่าเอาแบบไหนดี ซึ่งนมก็จะมีเยอะมากนะคะทุกคน ดีน่าข้าวญี่ปุ่น เราเอาอันนี้ดีกว่า แล้วก็ใส่อันนี้กินก็อร่อยนะ เอาอย่างละนิดนะคะ จะได้หลายๆอย่าง ก็จะมีน้ำผลไม้ อืม เดินต่อ น้องบอลอยากกินอะไรก็เลือกมาลูก โอ้ อันนี้ก็น่ากินนะคะทุกคน นี่ ของข้างในมันก็จะเป็นแบบนี้ สวรส น้ำสวรสนะคะ ของ น้ำสวรสหลายคำ อ่า แล้วก็ได้ของเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน แล้วก็ได้ไปหลายอย่างอยู่นะคะ นี่ คืออันนี้มีประโยชน์มากนะคะ น้องบอล ได้ช็อกโกแลต สำหรับคุณแม่นะคะ แม่ได้ลูกอม อันนี้สำหรับคุณแม่ได้นะคะ คุณแม่ได้ลูกอม เดี๋ยวเราก็จะไปจ่ายตังค์แล้วนะคะ ขณะนี้ก็ซื้อของเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนได้ของมาแล้ว แต่ว่ายังกลับไม่ได้ เพราะว่าฝนตก อ่า ให้ดูนะ นี่คือฝนตกอะทุกคนยังกลับไม่ได้ ฝนยังตกอยู่ไหมครับ ยังตกปล่อยๆอยู่ เดี๋ยวเราก็รอฝนหยุดตกก่อนนะคะ ซึ่งน้องก็ยังรู้สึกว่ายังเสียงแหบๆออกมันจะไอจะไอ จะเป็นหวัดนี้เนาะ ก็นั่งรอก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยกลับนะคะ รอฝนตก อ้อ รอฝนหยุดตกก่อนนะคะ คลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องแม่ลูกพาลุยได้นะคะ สวัสดีค่ะ ไมซุงค่ะ บ๊ายบาย